เมื่อวันอาทิตย์ที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ได้มีการจัดงานมอบโล่เชิดชูเกียรติแก่บุคคลที่ทำคุณประโยชน์แก่ชาติบ้านเมือง และนักธุรกิจดีเด่นในหลายสาขาวิชาชีพ ประธานจัดงานโดย ดอกเตอร์อำนาจ หมัสดาย ประธานสมัชชาจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์ สวนท พลตรีหม่อมราชวงศ์ไวยวัฒน์จักรพันธ์ ประธานในพิธีมอบโล่รางวัลในครั้งนี้ จะมีใครกันบ้าง รับชมบทสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมดรเอกราช โฆษิตพิมานเวช ปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเอกศึกษาขอนแก่น และ โรงเรียนอนุบาลเอกศึกษา สิ่งที่ผมได้ บำเพ็ญประโยชน์มาตั้งแต่ต้นตั้งแต่ปี สองห้าสองแปด ก็คือ มีการจัดตั้งโรงเรียนแล้วก็ สร้างคุณความดีให้กับ นักเรียนแล้วก็สังคมต่างๆมากมาย และ สนองพระราชดำริหลายๆโครงการไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษาพอเพียง ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลที่เก้า แล้วก็ โรงเรียน บัณฑิตน้อยนะครับนักนักนักวิทยาศาสตร์บัณฑิตน้อยนะของของสมเด็จพระเทพแล้วก็ สวนพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนซึ่งเราได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ผมเป็นผู้เป็นหัวหน้าหน่วยประเมินภายนอกของสมส ซึ่งปฏิบัติหน้าที่มาตั้งแต่ปี สองห้าสี่ห้า จนถึงปัจจุบันและเป็นผู้พิพากษาสมทบ ของศาลเยาวชนและครอบครัวมาร่วม สิบสอง ปี นะครับและปัจจุบันก็เป็นอาจารย์ประจำหลักสูตร พุทธบริหารการศึกษาของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย นะวิทยาเขตขอนแก่น สิ่งที่วันนี้ที่ผมได้รางวัล นะครับยานสังวรนะครับก็เป็นสิ่งที่ ภาคภูมิใจที่ผมได้กระทำ มา ความดีมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองห้าสองแปด จนถึงปัจจุบันร่วม สามสิบห้า ปี นะครับก็เป็นถือว่าเป็นเกียรติประวัติของครอบครัวและครอบตัวกับผมครับโอกาสนี้ผมต้องขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการได้ที่พิจารณาได้เห็นคุณงามความดีให้กับ ผมและครอบครัวเพื่อได้รับรางวัล เชิดชูเกียรติวันนี้นะฮะแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณผู้หลักผู้ใหญ่ที่ได้สืบสอบหาคนที่มีที่มีผลงานที่ดีเด่นซึ่งวันนี้นะครับเราได้รับ มีผู้ได้รับรางวัลถึง สี่ร้อย กว่าคน นะครับเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจของผู้ได้รับรางวัลแล้วก็เป็นสิ่งที่เชิดชูเกียรติของวงศ์ตระกูลเขาด้วย ก็กราบขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ